สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปัน ลักษณะของการถักนะคะ จะถักชิ้นหน้าและชิ้นหลังเหมือนกันเลย ตัวนี้จะเป็นการถักแขนเลยออกมาเลยนะคะ และลักษณะการต่อก็ไม่ยาก จะเป็นลักษณะการต่อโดยวิธีโซ่สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ ก็จะเป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์ 20 แล้วก็เข็มเบอร์ 2 หรือ 1.5 มิลนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ความยาวของโซ่นี้จะเท่าความกว้างของตัวเสื้อของเรานะคะ เพราะเราถักจากล่างขึ้นข้างบน หลังจากที่เราถักได้ความกว้างตามขนาดของเสื้อแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เราจะทำลายแรกของตัวเสื้อนะคะ ลายแรกก็คือลายนี้ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่7 1ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้ก่อนนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยโซ่7นับ1นับ2นับ3นับ4 5 6 7พอ2คอนะคะ พอ2คอพัน2ครั้งนะ ลงมาช่องนี้ ช่องที่เราทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ให้แทงลงมาดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3นะคะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ โซ่1พอ2คอ นับไป1ช่องลงช่องที่2ดึงออกทีละ2เหมือนเดิมโซ่1พอ2คอ นับไป1ช่องลงช่องที่2เหมือนเดิมค่ะ โซ่1พอ2คอ นับไป1ช่องลงช่องที่2 อันนี้คือลักษณะงานที่เราได้ของแถวนี้ ทำมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวที่2เราจะขึ้นแถวที่2เราก็โซ่5 1 2 3 4 5หันหลังกลับ พอ2คอนะคะลงตรงนี้ลงช่องนี้ โซ่หนึ่งพอสองคอ ลงตรงหลักมันนะคะตรงนี้ โซ่หนึ่งพอสองคอลงตรงหลักมัน โซ่หนึ่งพอสองคอ ลงตรงหลักมันเลย เรามาดูลักษณะงานนะคะลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้ลักษณะงานของแถวนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เราขึ้นแถวใหม่กันอีกรอบนะคะ เรามาดูวิธีจบแถวนะคะเราก็จะจบแถวด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็พอสองคอ นะคะนับไปหนึ่งช่องลงช่องที่สอง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็โซ่ห้า 1 2 3 4 5หันหลังกลับ พอสองคอ ลงช่องนี้ โซ่หนึ่งพอสองคอลงตามหลักมัน ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักอย่างนี้นะคะเราจะถักแบบนี้ไป สำหรับลายนี้นะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะเราก็จะถักไป1แถว2แถว3แถว4แถว5แถว เราจะถักไปทั้งหมด5แถวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนลายที่2นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวที่2เราจะขึ้นลายที่2ลายที่2คือลายนี้นะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5หันหลังกลับ พอสองคอลงนี่ พอสองคอ ลงตรงหลักมัน พอสองคอลงนี้นะคะ ลงตรงช่องมันนะ พอสองคอลงตรงหลักมัน พอสองคอลงช่องถัดมา พอสองคอลงตรงหลักมัน เรามาดูลักษณะงานที่ได้นะคะ จะได้แบบนี้ เราจะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 เราจะได้ทั้งหมด 7 ขา โซ่3 1 2 3 นับไป1หลัก ลงหลักที่2โซ่3 1 2 3 พอ2คอ นับ1หลักหลักที่2ลงหลักที่2นะ นี่ลักษณะงานจะได้แบบนี้ นะคะ พอ2คอลงช่องถัดมานี้ พอ2คอลงไปบนหลัก พอ2คอลงช่องถัดมา พอ2คอลงไปบนหลัก พอสองคอลงช่องถัดมา พอสองคอลงไปตรงหลัก เรามาดูนะคะเราจะลงทั้งหมด3ช่อง เห็นไหม แต่มันจะได้ทั้งหมด7ขานะคะ7หลักนะ แล้วก็โซ่3นับ1นับ2ลงช่องที่2โซ่3พอ2คอนับ1ลงช่องที่2แล้วเราก็ลงเหมือนเดิม นะคะพอ2คอลงช่องถัดมา พอ2คอลงตรงหลักมัน พอ2คอลงช่องถัดมา ลงตรงหลักมัน ลงช่องถัดมา ลงตรงหลักมัน จะได้แบบนี้ โซ่3นับ1นับ2ลงช่องที่2โซ่3พอ2คอนับ1ลงช่องที่2เราจะทำวนไปอย่างนี้นะคะ เราจะทำวนอย่างนี้ เรามาดูวิธีจบแถวนะคะ ลักษณะการจบแถวก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าดอกหนึ่งมันจะใช้7หลัก นะคะ ให้ลองคำนวณดูนะ ดอกหนึ่งจะใช้7หลัก ต่อมา ขึ้นต้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5หันหลังกลับ ลงช่องนี้ช่องที่2นะ ลงหลักที่2สิ ทำเหมือนเดิมค่ะ ลงมาทุกหลัก เมื่อเราลงครบทุกหลักแล้ว โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 พอ2คอ ย้ายมาลงนี้ อันนี้เราก็ให้ลงทุกหลักนะคะ ลงไปบนหลักมันเลย มันมีทั้งหมด7หลัก เมื่อลงครบ7หลักแล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 เหมือนเดิมค่ะ ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแบบนี้ ต่อมาหลังจากที่เราจบแถวแล้วเราจะขึ้นแถวใหม่เราจะขึ้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7หันหลังกลับนะคะ นับไป1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องลงช่องที่4โซ่3 1 2 3พอ2คอ ลงตรงหลักสุดท้ายนี้ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ คราวนี้ก็พอ2คอลงตรงนี้เลย เราจะลงทั้งหมด5ครั้ง เราจะลงตรงนี้ทั้งหมด5ครั้งนะคะแต่เรารวมตรงนี้ด้วยลงที่เราแทงลงหลักเนี่ย1แล้วก็ลงตรงช่องนี้5แล้วก็พอ2คอลงหลักนี้1ครั้ง ฉะนั้นว่าตรงนี้มันก็จะต้องได้ทั้งหมด7หลัก นะคะ1 2 3 4 5 6 7โซ่3 1 2 3นับไป1 2 3อันนี้ลงช่องที่3 1 2 3โซ่3พอ2คอลงหลักสุดท้าย พอ2คอลงตรงช่องนี้ อีก5ครั้ง เมื่อครบ5แล้วก็พอ2คอลงหลักนี้หลักแรกนี้ นะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3นับไป1 2 3ลงช่องที่3โซ่3ลงพอ2คอหลักสุดท้าย เราก็จะทำวนไปอย่างนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของการจบแถวนะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่3 1 2 3นะคะแล้วก็นับไป1 2 3ลงช่องที่3 โซ่3 1 2 3พอ2คอ ลงหลักสุดท้ายนี้ อันนี้คือลักษณะของการจบแถว เราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะใช้โซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หันหลังกลับ นะคะพอ2คอ ลง หลักแรกนี้ พอ2คอลงหลักถัดมา ลงให้ครบหลักค่ะ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอ2คอ ลงตามหลัก เมื่อลงครบทุกหลักแล้วก็โซ่7เราก็จะทำวนแบบนี้ เราจะจบแถวกันด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอ2ข้อ ลงช่องนี้ นี่คือลักษณะของการจบแถวนี้